สวัสดีสมาชิกครับชวนชมรถสวยๆพร้อมใช้งาน1คันนะครับมาชม t o y ยต a c o ค o ล่าอันติดนะครับรถบ้านแท้นะครับไม่ใช่อดีตแท็กซี่นะครับคันนี้รถบ้านแท้มือเดียวดูแลศูนย์จนปัจจุบันนะครับเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ชุดแต่งรอบคันสีสวยภายในงามภายนอกงามมือเดียวดูแลมาดีมากๆนะครับใครกำลังหารถใช้งานนะครับชอบอันติดทนทานใช้ง่าย ควางขวางนั่งสบายมาได้เลยครับอยู่มินบุรีครับมีบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ189,000บาทนะครับ189,000บาทผ่อน4 2 0พ้ผ่อน4,000ต,ต้นนี่แหละครับผ่อนได้6ปีเครดิตดีออกรถศูนย์บาทนะครับรถสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ช่วงล่างไม่ดังครับ ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบนะครับดูแลศูนย์จนปัจจุบันเป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับไม่แท้ประมาณ310,000กิโลเมตรนะครับดูแลสภาพดีดูแลศูนย์นะครับรถที่พร้อมใช้แบบนี้นะครับสวยๆเลยนะครับจัดสดจะผ่อนเตรียมตัวนะครับมีบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับผ่อน4,000ต้นๆนะครับผ่อนได้6ปีเครดิตดีออกรถศูนย์บาทได้เลยครับ189,000บาทนะครับทนทานใช้ง่ายดูแลสบายอึดถึกทน กว้างขวางนั่งไอไหนก็ได้ครับคันนี้นั่งไกลๆก็สบายตัวนะครับชมเช็คทดลองขับนะครับรถไม่เคยชนหนักอัดต่อพี่คว่มยังไม่เคยติดแก๊สนะครับเป็นรถบ้านแท้ๆนะครับดูแลสภาพมาพร้อมขับพร้อมขายพร้อมโอนเอกสารครบนะครับใครชอบอันติดนะครับมาแล้วครับรถสวยๆเครื่องพันแปดเกียร์ออโต้น้ำมันล้วนครับดูได้เช็คได้ทดลองขับได้เลยครับอะไรเยอะอะไรมีแท้เทียมๆนะครับ ทนทานเป็นลำดับต้นๆแน่นอนนะครับเป็นรถบ้านแท้นะครับห้ามถามว่าใช้อดีตแท็กซี่หรือเปล่า ห้ามถามแล้วนะครับแจ้งชัดแจ้งตรงไม่มีหมกไม่ก็แท้ก็แจ้งตรงนะครับเดิมท้ายเดิมครับรถแสนสโลเนเดิมแบบนี้นะครับสภาพพิจารณานะครับที่สวยเต็มเกียร์ขนสมบูรณ์รถบ้านแท้อึดทถึกทนใช้ง่ายดูแลจัดส่งให้ได้ทั่วไทยใครหารถสวยใช้งานครับใช้ได้แล้วครับใช้ได้ตลอดชัดเลยครับเอาไปใช้งานกันต่อได้เลยครับสภาพดีราคาน่าสนใจนะครับผ่อนสี่พันต้นๆนะครับเครดิตดีออกรถศูนย์บาทมีบริการจัดส่งทั่วไทยครับ ห้องเครื่องก็เนียนๆเลยนะครับดูแลเก็บงานเช็คระบบมาเรียบร้อยแล้วครับ